ใช่ครับ
ข้างหลังนี้เหมือนเปลี่ยนโช้คเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
เปลี่ยนโช้คเหมือนกันครับ ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เป็นของ Profender
ของ Profender ครับ
ใช่ครับ แต่ด้านหลังจะยกแค่4 นิ้ว
อ๋อหน้าห้า
หน้า5หลัง4ครับ
หน้าห้าหลังสี่
ใช่
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะช่อง Ford RMA นะครับผมวันนี้จะพามาดูรถแต่งหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Ford Ranger Wildtrak นะครับ 4x2 ครับผมอันนี้ค่าตัวเขาสนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแม็ก
ราคารถอยู่ที่123,000 บาท
อ๋ออันนี้คือชุดแต่งพวกนี้ก็คือลูกค้า request เอง
ใช่ครับ
ลูกค้าออกแบบเองด้วยใช่ป่ะครับอันเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ ชุดแต่งคร่าวๆราคาประมาณเท่าไหร่ครับแม็ก
จากราคารถครับผมลูกค้าเพิ่มอีก 88,000 บาทครับ ครับผม
ถือว่าไม่แพง
ไม่แพงครับ
ทั้งคันเลยนะผมเห็นบนดูเมื่อกี้นี่คือเห็นทั้งคันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าทำอะไรบ้างเดี๋ยวคุณแม็กแนะนำทีว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างครับ
ครับผมมาที่กันชนหน้าเลยครับผมเป็นจุดเด่นเลย ตัวนี้จะเป็นของ Hamer ครับ เป็นแบบ Full Option เลยมี คิ้วตรงด้านไฟหน้าด้วย
อันนี้คือกันชนจริงๆเลยนะ
กันชนจริงครับผม
อันนี้คือขึ้นมาถึงฝากระโปรงด้านหน้าเลยนะคุมไฟหน้าไฟอะไรด้วย
ใช่ใช่ครับ ครับผม
ด้านข้างด้วย
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือมีไฟ3จุดด้วยใช่ไหมครับคุณแม็ก
ใช่ครับผม
อ๋ออันนี้ของ Hamer ของ Hamer หมดเลยใช่ไหมครับคันนี้เหมือนจะ full Hamer เลยใช่ไหมครับคุณแม็ก
ใช่ครับผม
ฝากระโปรงมีสกู๊ปแรดใช่ไหม
เป็นสกู๊ปครับผมเป็นสกู๊ปฟิตแต่ว่าเป็นรูปม้าครับให้มัน
อ๋อ
match กันกับตัวกระจังหน้ามาแต่ง
สีเดียวกับรถด้วย
ใช่ครับสีเดียวกับรถครับ
หูลากมีหูลากสีแดงด้วยเฮ้ยผมว่าหล่อหล่อหล่อเนี่ยด้านหน้าก็หล่อแล้วเดี๋ยวมีอะไรอะไรบ้างครับเนี่ยด้านข้างนิดนึง อ๋อมีนี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะคุณแม็กตัวนี้
ตัวนี้จะเป็น ครอบไฟหน้าครับผม
อ๋อคือเข้ากันหมดทั้งเซ็ตเขาเลยนะ
ใช่ครับเป็นครอบไฟหน้าชุดแต่งส่วนใหญ่จะเป็นสีดำด้านครับผม
คือตัดกระดำเงาไปเลยคือดุไปเลยนะรถคัน
เพราะว่าใช่ตัดดำเงาครับผม
แค่ด้านหน้ายังดุแล้วอะไฟตัดหมอกมีครบด้วย สุดยอด อันนี้ Hamer แท้
แฮมเมอร์แท้ครับ
โอเคอันนี้ก็มาด้านเรื่องล้ออันนี้ล้อขอบเท่าไหร่ครับคุณแม็ก
ตัวนี้เป็นขอบ 20 ครับผม จะเป็นออฟเซ็ตลบ44ครับ
อ๋อ
ใช่ยางจะเป็นยาง33คูณ 12.5 คูณ 20 ครับ
นี่ยางมัดเลยเนี่ย
ใช่ครับเป็นยางมัดครับ
ใส่ล้อกันอันนี้ยกขึ้นเท่าไหร่ครับคุณแม็กคันนี้
ตัวนี้ยก 5 นิ้วครับ
5 นิ้วเลยนะฮะ
ใช่ครับมีโช้คครับผมแล้วก็ปีกนกปรับองศา นะครับผมใช่แล้วก็ยก
อ๋อ ก็คือ
5 นิ้ว
เทพๆด้วยเหมือนกัน สุดยอด แล้วก็มีตัวคิ้วล้อ
ถ้าคิ้วล้อตัวนี้ถ้าเป็นภาษาแต่งรถเขาเรียกคิ้วล้อฟันเฟืองจะเป็นคิ้วล้อ9 นิ้วครับ
อ๋อเพราะมันเป็นล้อเป็นรูปฟันเฟือง
ใช่ครับ
ฟันเฟืองไปเลย
ใช่ครับผม
ใหญ่เหมือนกันนะดูเข้า
ใช่ครับ
ด้วย แล้วก็เห็นด้านข้างเป็นบันได เหล็ก
บันไดเหล็กตัวนี้เป็นของ Hamer ครับเวลาเราเปิดไฟเปิดประตูตัวนี้จะมีไฟด้านล่าง นะครับผมใช่
อ๋ออารมณ์เหมือนกลางคืนอะไรไปมืดจะได้เห็นเวลาก้าวขึ้นก้าวอะไรด้วยจะได้รู้ว่าตรงที่เรากำลังจะก้าวขึ้นเนี่ยมีอะไรดีกว่า
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แข็งแรงเหมือนกันรับหนักได้
ใช่ครับผม
แน่น แน่นมาก ครับแล้วก็มีกันรอยเบ้ามือจับ
ครับผม
กันรอยเบ้ามือจับไปแล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกันนี่ก็เป็นโป่งล้อ
ใช่ครับ
ข้างหลังนี้เหมือนเปลี่ยนโช้คเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
เปลี่ยนโช้คเหมือนกันครับต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เป็นของ Profender
ของ Profender
นะใช่ครับแต่ด้านหลังจะยกแค่4
ครับ
นิ้ว
อ๋อหน้าห้า
หน้า5หลัง4ครับ
หน้าห้าหลังสี่
ใช่
ผมก็ออกเชิดๆนิดนึง
ใช่ครับผม
ก็ความรู้สึกก็ไม่ต่างกันมากมองเผินๆก็ไม่รู้ว่า
ใช่ครับ
ต่างกันแค่นิ้วเดียว
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็เพราะว่าข้างหน้ามันหนักกว่าปะหนักเครื่องพวกอะไรต่างๆด้วยไหม
ด้วยรถเดิมครับหน้าจะต่ำกว่าด้านหลัง
อ๋อคือเหมือนท้ายมันเชิดไปอย่างนี้ใช่ไหม
ปกติที่มาจากงานใช่ใช่ครับ
แล้วก็ตัว roll bar ของ Hamer เหมือนกัน
Hamer ครับผมตัวนี้มีไฟ LED ด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่3ครับ
อ๋อ
ใช่
สุดยอด ก็คือกลางคืนมันเปิดปิดอัตโนมัติป่ะครับอันนี้หรือว่ายังไง
ถ้าเปิดไฟ ก็ติดแล้วครับ
อ๋อในกรณีเปิดก็คือติดแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะครอบไฟท้ายเหมือนกัน
ครับผม
กันชนหลังของ Hamer
Hamer เหมือนกันครับ
Hamer เหมือนกัน อันนี้ อันใหญ่ปะมันมีเล็กมีใหญ่ไหมของ Hamer ในลายมันมีหลายลายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับมีชุดเล็กชุดใหญ่แต่อันนี้จะเป็นชุดใหญ่
อ๋อ
จะเป็นแบบเต็มคัน ถ้าปกติจะเป็น ถ้าตัวเล็กจะเป็นแบบแขนโอบเขาเรียกแขนโอบ
อ๋อเป็นแขนเป็นกลมๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่อันนี้ผมว่าอันนี้ดูสวยอะคือมันเข้าไปกับมิติรถแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าติดอันนี้ด้วย
ใช่ครับตัวนี้เป็น roller lid ของ Hamer ครับ
นั่นครับ
จะเป็น ไฟฟ้าที่เปิดไฟฟ้าใช่ครับเป็นตัวไฟฟ้า
ไฟฟ้า อ๋อ ถือว่าเป็น full Hamer ทั้งคันได้เลยนะคันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอด แล้วก็ปิดก็ไฟฟ้าเหมือนกัน ข้างในมีไฟด้วยนะผมเห็นแวบๆเนี่ย
ใช่ครับเปิดไฟได้ครับ
มีไฟด้วยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้ผมชอบ
อันนี้ปิดครับผมใช่ นี่เขาจะมีรีโมทให้ครับเป็นรีโมทของ Hamer เลยมีตัวเปิดปิดไฟนะครับผมแล้วก็ ปิดกับเปิด ครับ
อย่างนี้คือ
ก็จะเป็น
เอากรณีนั่งในรถหรือใครมาเราก็กดจากข้างในได้เลย
ใช่ครับผม
หรือเดินออกมาห่างแล้วเราลืมแบบเอ้ยลืมปิดเราก็กดจากรีโมทได้เลยเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้ผมเหมือนเพิ่มความสุขสบายลูกค้าด้วยนะผมว่า
ใช่ครับผมแล้วก็ตัวเปิดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอยู่นี้
อ๋อมีปุ่มให้ด้วย
มีปุ่มให้ด้วยครับ
ตอนนี้ถ้าไม่อยากใช้รีโมทหรือเราถือของอยู่อะไรอย่างนี้ วางท้ายปั๊บกดได้เลย นะครับ นะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ครับก็คือ ใช้อันนี้คือแต่งประมาณกี่วันครับคุณแม็กกันนี้
ถ้าตัวนี้
ในการ modify รถคันนี้ขึ้นมา
modify รถคันนี้ผมใช้เวลา 10 วันครับ ถ้า 10 วันงานละเอียดเลยนะ
อ๋อ
แต่ถ้างานด่วนลูกค้าอะไรเงี้ยประมาณ 5-7 วันผมทำไม่ได้ แต่ถ้าจะเอา
ถือว่าเร็ว
เร็วครับแต่ถ้าใช่
ถือว่าเร็วนะ ในเรื่องระยะเวลาในเรื่องการตกแต่งคือถือว่า full ทั้งคันเลย
ใช่ครับผม
งั้นเดี๋ยวอันนี้ให้คุณแม็กฝาก ตัวเองหน่อยว่าอยู่สาขาอยู่ที่ไหนเบอร์โทรอะไรเดี๋ยวติดต่อหน้ากล้องได้เลยครับ
ครับผม ครับผมแม็กฟอร์ดกัลปพฤกษ์ครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมตัวนี้ Wildtrak Veloci Hammer ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นก็คือไม่ว่าจะเป็นรุ่น XLT XL Plus อะไรคือแต่งอย่างนี้ได้หมดเลย
แต่งได้หมดเลยครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับ
แม้กระทั่งพี่ใหญ่เขา Raptor ก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกันนะไงก็ติดต่อคุณแม็กเขาแล้วครับหรือติดต่อที่ช่อง
ทำได้เหมือนกันครับผม
Ford RMA ของเรานะครับไปเพจด้านล่างได้เลยนะครับผมมีทั้ง Facebook นะฮะ YouTube นะครับหรือสนใจติดต่อเบอร์โทรก็ โทรสอบถามได้นะครับผมวันนี้ นะขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
ครั้งหน้าเจอกับคันไหนพี่ใหญ่น้องเล็กคันไหนจะหล่อแค่ไหนจะคลีนแค่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ